ผมสวัสดีครับก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามภูมิไพลินนะครับที่เดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนปืนกระบอกใหม่ครับน้องโมครับเป็นปืนกระบอกนี้
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัว Shadow 2 นะคะ เป็นลูกชายคนโตของโมเลยนะ ที่โมใช้บ่อยและเป็นประจำมากๆนะคะ ตัวนี้หลงรักมาก
ครับ พูดถึงตัวปืนสักนิดหนึ่งครับน้องโมฮะ
ตัวนี้นะคะก็เป็นปืนที่พัฒนามาจากตัว Shadow 1 นะคะ ที่บอกว่านักกีฬานิยมเอา Shadow 1 เนี่ยไปแข่งกันนะคะ ทาง CZ ก็เลยพัฒนาปืนแข่งมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ทั้งเรื่องน้ำหนักไกลนะคะลำกล้องอาจจะยาวกว่านิดนึงนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็พวก
ว้าวใช่ไหมฮะ
เว้านี่ก็เว้าลึกกว่านี่คือแบบ
ผมลองจับแล้ว ดีมาก
เพื่อนักแข่งโดยเฉพาะนะคะ
เพิ่มความจุด้วยใช่ไหม
แล้วก็เพิ่มความจุอันนี้มันจะได้แม็กเป็นแม็กต่อส้นนะคะ มันก็เลยบรรจุได้19 นัด
เยอะมาก
จริง
ที่เหลือก็เดี๋ยวไปทดสอบ
ค่ะ ได้
นะฮะ
5 นัดบรรจุ โอเค ไปกัน
ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบของเจ้าของปืนนะครับตัว CZ Shadow 2 นะครับของน้องโมนะครับเป้าซ้ายระยะประมาณ7หลาพร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงกันนะครับโอ้โห
สมแล้วที่ใช้ประจำ ถ้ายิงไม่กลุ่มขนาดนี้นี่ก็อายเขาเนาะ
พูดไม่ออกเลยฮะอันนี้ <laughs> ยิงเก่งมากนะครับยิงดีมากโอ้โหกลุ่มแบบแน่นๆเลยฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
<laughs> ได้
ก็แตกต่างกับ Shadow One พอสมควรเนาะ
ก็น้ำหนักมันก็อาจจะหนักกว่านิดนึง
นิดหนึ่งถ่วง balance ดี
ค่ะ มันก็ recoil จะต่ำลง
โอเคครับ
เดี๋ยวขอดูฝีมืออาจารย์บ้าง
โอ้โหผมยอมอันนี้ยอมแพ้ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูนะเป้านี้นะครับของผม
ค่ะ
ต่อไปคิวทดสอบของผมบ้างนะครับ CZ Shadow 2 นะเมื่อสักครู่เนี่ยเจ้าของปืนน้องโมเนี่ยยิงแบบ100 รูนะฮะผมก็จะพยายามนะใช้คำว่าจะพยายามนะครับลองดู กระตุกไกลนะครับวันนี้นะ คือยังไม่ทันที่จะตั้งใจเลยฮะมันก็ลั่นไปแล้วนะครับเพราะว่า
มันก็ ไปเลยใช่
คือมันค่อนข้างที่จะนุ่ม
ใช่ค่ะ
แต่นิดเดียวเองนะครับลั่นเลยนะอันนี้คือชุดแรกของผมนะก็ยอมนะครับยอมเจ้าของปืนนะถ้านับคะแนนผมก็แพ้
สุดสนาม
สุดสนามเลยเอาประมาณนี้ โอเคต่อไป ช็อตนี้ผมกับน้องโมเนี่ยจะ challenge กันนะนี่เลยครับ ใส่ไป2นัดนะครับเป้าเพจเหล็กสุดสนาม กับตัว CZ Shadow 2 จะโดนไหมนะครับจะโดน1หรือโดน2มาดู เริ่มที่ตัวผมก่อนนะครับยิงก่อนนะ มีโอกาส2ครั้งนะครับ มันเหมือนโดนไม่เต็มเนาะแต่ก็ถือว่าโดนแล้วกัน
<laughs> ได้
<laughs> โอเคเคลียร์ปืนนะครับปลด magazine เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยต่อไปน้องโมนะครับ
ค่ะ
โดนอะไรตะกี้
น่าจะโดน โมว่าโดนขาแต่มันอาจจะโดนก็ได้
มันโดนไม่เต็มอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้โดนกลาง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ถือว่าขี้โกงไปแล้วกันเนาะ
ได้
เอาเพจ ทางโน้นกันเนาะแต่ยืดฝั่งนี้ ต่อไปก็คิวของน้องโมนะครับให้โอกาส2นัด เมื่อสักครู่เนี่ยผมอาจจะโดนเฉียดๆนะดูน้องโมนะครับจะแบบปึ้งเต็มๆเลย
โมจะเต็มแผ่นไหมคะ
พร้อมแล้ว เริ่มยิง โอ้โหเป็นไงล่ะ สุดยอด
เก็บปืนกันนะคะ
แน่นอนเคลียร์ปืน เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัย สมแล้วกับเป็นเจ้าของ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแก้เมื่อสักครู่เนี่ยมันโดนเฉียวๆนะโดนไม่เต็มแผ่นก็เลยเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะแก้มือนะครับโดนก็คือโดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโดนแล้วนะ พร้อมนะครับมา ครับจะได้หายสงสัยไม่คาใจนะครับกับปืนกระบอกนี้ ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับเหมือนปุ่มจะลงล่างใช่ไหมฮะ
ลงต่ำหมดเลยอาจารย์
ลงล่างนิดหนึ่ง เพื่อจะเป็นที่เรื่องของตัวสายตา ครับตัวนี้
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในการจับปืนนะสัมภาษณ์ดีกว่าฮะพี่วัดจับปืนมาเยอะมากตัวนี้เป็นไงฮะความพิเศษของเขา
ครับ เป็นปืนแข่งขันที่น่าซื้อใช้ครับแล้วก็ไกลคมมาก
ใช่ผมยอมรับเลยนะผมยิงครั้งแรกนี่ก็คือมัน เรียกว่ามันยังไม่ทันตั้งใจเท่าไหร่ฮะมันก็ไปเลยปั้ง
ครับ
ครับ
แต่เป็นปืนที่ดีฮะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณคุณโมครับเจ้าของปืนขอบคุณช่องของอาจารย์หว่องครับที่ให้ร่วมทดสอบ
ครับผม ยินดีนะครับขอบคุณ
ครับ ครับผม เชิญครับ
ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน โอเคนะครับปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ว้าว นี่เลยนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5นะครับได้เอ็กไปนัดหนึ่ง สัมภาษณ์พี่ป๊อก เป็นไงฮะไกลปืน
ไกลแทบ สั้นมากนิดเดียวเองครับผมแล้วก็ลั่นเลย
นั่นเลยเหมือนที่ผมเป็นเลยนะฮะ surprise shot มากๆนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับยอดเยี่ยมเลยขอบคุณครับ
ครับผมใช่ ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผม ยิงจบนะครับปลดแมกกาซีน ครับสไลด์ปืนปลอดภัยนะครับ โอเคดูกลุ่มกระสุนกัน
100รูหมดเลย
โอ้โห
ไอ้ตัวนี้คือ ไอ้หนึ่งนั่นคือล้าครับล้าเพราะว่าด้วยน้ำหนักปืนล้าครับตัวนี้100รูหมดเลย
มาก โอ้โหสี่นัดนี่ซ้อนรูกันเลยนะครับไม่ธรรมดา
โอ้โห
นะฮะ
ยอมครับยอมปืนดีจริงครับตัวนี้ สุดยอดครับ
เยี่ยมมากๆโอเคครับขอบคุณมากครับน้องเส ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะครับโอเคเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ว้าว โอ้โห ขออนุญาตหลบดูเป้านิดนึงครับนี่กระตุกไกลนะครับแต่ก็สี่นัด สี่ใช่ไหมฮะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับโอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
นุ่มมากเลยไก่นุ่มมากเลย
ไกลนุ่มมากนะฮะโอ้โหผู้ยิงก็ดีนะครับปืนก็สุดยอดนะทำให้ผลงานออกมาดีนะครับเช่นนี้เลยนะนี่ เมื่อสักครู่ของน้องเสนะครับนี่ของคุณกุ้งก็ไม่แพ้กันนะครับต่อไปนะครับมือปืน มือพระการของเรานะครับน้องเต้นะเริ่มเลยนะครับต่อเลยนะฮะแต่ จบนะครับปืนปลอดภัยพวก magazine นะครับทำสไลด์เรียบร้อย เห็นไกลๆก็ ร้อยรูเลยนะไกลๆโอเคปืนปลอดภัยนะครับ
มือสั่นมากนะครับ
ดูกระสุนกลาง
มืดครับ
สักครู่นะ ไปเลย
เป้า
อันนี้เนาะ
เป้านี้ครับ
เป้านี้นะครับ ไม่พลาดนะครับกลุ่มแบบกลุ่มดีมากๆอ่ะ นะ
แต่ต้องยอมคนนี้ครับ
คนนี้คือใครฮะ
คนนี้คือพี่เสครับ
พี่เสนะฮะ
ยอมเลยครับ
ถือกล้องอยู่ตอนนี้นะฮะ
ยอมเลยครับยอมเลย
นี่เลยอันนี้ของน้องเต้นะครับนี่ก็ไม่แพ้กัน นะแต่ละท่านมาเนี่ยยิงปืนนะครับกับปืน CZ Shadow 2 เนี่ยถือว่าต้องยอมรับนะครับว่าเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการแข่งขันมากๆนะครับนี่พี่วัดนะฮะพี่ป๊อปนะคุณกุ้งนะครับทุกคนยิงเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะกลุ่มเนี่ยประมาณนี้นะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของปืนนะครับก็คือน้องโมนะครับช่อง Channel โมนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ร่วมทดสอบนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่โมด้วยครับ
ครับผม ครับผมก็ยิงจบลงไปนะครับน้องโมนะครับเจ้าของปืนอ่ะ
สนุกมากวันนี้
ถือนิดหนึ่งอ่ะถือทางนู้นนะครับโอเคปรากฏว่าคนยิงปืนมันเนี่ยนะทุกๆคนนะครับดูกลุ่มนะครับนี่ของน้องเสของน้องเต้ของผมของน้องโมของคุณกุ้งของพี่วัดทุกๆคนยิงเนี่ยโอ้โหแบบกลุ่มดีมากก็ต้องให้เครดิตของปืนแล้วก็เจ้าของด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโมมากๆที่ให้ความอนุเคราะห์
ค่ะ ใช่ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับนำตัวปืนมาให้ยิงทดสอบกัน
ค่ะ
นะครับ
สนุกมากเลยวันนี้ได้ยินกันหลายคนเลย
สนุกมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับน้องโมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ